อ๋อหอยนี่มัน map อะไรวะเนี่ยน่าเล่นจังเลยนะไหนลองเข้ามาดูสิหุ้ยน่าเล่นโคตรเลยเอ้
ฉันว่านี่น่าจะเป็นแมปอันดับหนึ่งของ Roblox เลยนะเนี่ย
โอ้ย
โหนายก็พูดเวอร์ไปฉลามมันแบบอันดับหนึ่งของโลกต่างหากเล่า
โอ้ย
โอ้ยใครๆก็เล่นกัน
ซึ่งตอนนี้พวกนายดูมีคนเล่นโคตรเยอะ6คนในเซิร์ฟเว้ย ใครมา dislike map ใช้มาใน1คนเนี่ยฮะ แล้วนี่ก็คือภายใน map อันดับหนึ่งของ Roblox นะทุกคนครับโอ้โหมีแค่นี้ใช่ไหม
อ๋อโล่งโจ้งเลยอ่ะพวกนาย
เปลี่ยนชื่อเป็นแมปขายอันดับหนึ่งของ Roblox ได้ไหมเนี่ย
โอ้ย คือวันนี้ทุกคนครับผมจะพาทุกคนมาดู map ที่ผมทำกันนะครับผมก็คือเป็น map ที่เราจะสามารถเลือกใส่ชุดแล้วก็ซื้อชุดพวกเราได้นะเว้ย
โอ้
อันนี้เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดโชว์เลยเจ้ากบคอยดูนะ
อ่ะลองเปลี่ยนโชว์เลยดิไงลองเปลี่ยนโชว์ดู
ลองดีลองดี
มาช้า
โอ้ยคือแบบเราสามารถเปลี่ยนได้แบบ real time เลยทุกคนครับนี่ผมกดใส่ให้ดูนะแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดถอดได้ด้วยนะ
ลองใส่ได้ทุกชุดเลยนะทุกคน
ใช่จุดประสงค์ที่ทำแบบนี้ขึ้นมานะทุกคนครับก็คือเราอยากให้คนดูของเราเนี่ยได้มาคุยกันแล้วก็ได้ซื้อชุดพวกเรานะครับผมแหม
แมปขายของยังไงเล่า
หนำซ้ำยังมี community อีกต่างหาก
อนาคตทุกคนครับมันจะไม่ใช่แค่เกาะนี้นะมันจะมีการเพิ่มนู่นเพิ่มนี้เพิ่มมินิเกมให้ได้เล่นนะครับผม
ต้องรออัปเดตสินะเนี่ย
ก็รอติดตามชมได้เลยนะแล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าผมกำลังตามหาคนที่จะช่วยพัฒนาเกมของผมนะครับถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถก็ติดต่อมาได้เลยนะทุกคน
ขอโหดๆเลยนะทุกคน
ใช่เพราะเราตั้งใจจะทำแบบดีๆเลย
ใช่จะเอาไปสู้กับ map Toilet Tower Defense ไงพวกนายว่าสู้ได้ไหม
ไอ้สู้ไม่ได้หรอกเจ้ากบเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเรามันไม่สมควร
โอ้ย คือเขาไม่สมควรกับเรา
เราเนี่ยแหละไม่สมควรกับเขา
เฮ้ยเดินบนอากาศ
โอ้ย
ความลับของแมปนี้ <laughs> ส่วนถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะผมลองใส่ชุดใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะผมสามารถซื้อได้ในแมปเลยนะโดยการที่เดินไปตรงนี้แล้วคนแล้วก็กด buy ได้เลยนะคะ
เลือกซื้อเป็นสวนได้ด้วยนะ
ใช่จะซื้อแต่เสื้อก็ได้หรือจะซื้อทั้งสองก็กดซื้อได้เลยนะทุกคนครับแต่ว่าผมมีแล้วนะมันก็เลยไม่ต้องซื้อนะครับผมส่วนถ้าเกิดทุกคนอยากให้มีอะไรเพิ่มหรือว่าอยากจะให้พัฒนาอะไรเพิ่มเนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำการไปรวบรวมหาคน developer มานะทุกคนครับเราติดตามชมได้เลยนะ
รอดูไม่ไหวแล้วว่าแมปนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ
ใช่อยากเห็นอัปเดตไวๆแล้ว
แต่ที่แน่ๆมีคนด่านายว่าหัวโตว่ะเอเลี่ยน
เฮ้ยรับไม่ได้
และอย่าลืมทุกคนครับมากดไลค์แบบนี้เยอะๆนะไปแล้วไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย